อ่าสวัสดีค่ะคุณผู้ชม <laughs> วันนี้มีแขกรับเชิญคนใหม่นะคะเจเฟิร์นนะคะ
อุ๊ย สวัสดีค่ะ
นางเป็นอ่านางเป็นหนาแฟนคลับนะของ Miss Deutschland
ใช่วันนี้ดีใจมากเลย
ค่ะนางดีใจมากว่านางได้มาออกกล้องกับ Miss Deutschland นะคะ
ใช่
อือหือ
จะออกกล้องไหมรีบเลยออก <laughs>
ค่ะ <laughs> วันนี้เราอยู่ไหนกันคะ
อยู่ที่ เชียร์ Kreischa
Kreischa เนาะเรามาเดินเรามาเดินป่าเรามาเดินเล่นกรุบกริบเนาะเออจะพามาดูต้นเชอรี่ต้นดอกซากุระว่าจะอลังการไหม
Kreischa ใช่
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กลางเมือง Kreischa เนาะก็มีแบบว่ามีน้ำพุงน้ำพุ มีบ่อน้ำพุอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เขา
อุ้ยมีไข่อีสเตอร์
เออก็ก็มีแข่งแต่อีสเตอร์ไงก็ยังไม่เก็บไง แต่ทำไมตรงนี้มันโบล่ะมีคนขโมยไปแน่เลยนี่ <laughs> ซื้อป่ะหรือก็เซ็ตไม่ครบ ตอนนี้ก็เดินมาเยี่ยมดูดูดูโบสถ์นะคะไหนดูซินี่
อุ้ยนี่ไง
โรเบิร์ตชูมานอ้าวโรเบิร์ตชูมานเขาเป็นอะไรเธอรู้ไหม เขาเป็นนักดนตรีชื่อดังของเยอรมัน
ไม่รู้ค่ะ โอ้
หลายคนไม่ค่อยรู้จักหรอกแต่เขาก็ถือว่าเป็นคนดังมากคนหนึ่งเขาก็เคยมาอยู่แถวเนี้ย
อ๋อ
Dresden นะเคยเขาเคยมาลี้ภัยที่เมือง Kreischa อะไรสักอย่างพี่ไปอ่านมาคร่าวๆอ่ะนะ
อ๋อ นี่ไงเนี่ยบ้านเขาอยู่ที่นี่น่ะ
เออเขาใช่เขาเคยมาลี้ภัยมาอยู่มาอยู่ในไครชานี่ไง
อ๋อหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่เก้า
เออลี้ภัยการเมืองอะไรไม่รู้แหละแบบว่าพี่ก็ไม่มั่นใจแต่เขาเคยมาอยู่แถวนี้
มาแล้วอ่ะ อ๋อ
เขาก็เลยตั้ง
นี่บ้านเขาเหรอนี่
ไม่ใช่บ้านเขานี่โบ
โอ้โห
ค่ะ
อุ้ยน่ากลัวเนอะถ้าเกิดแบบมากลางคืนไม่กล้าเข้าเลยอ่ะ
ไม่กล้าเข้าอะไรสุสานที่นี่ไม่น่ากลัวเหมือนสุสานไทย สุสานไทยน่ากลัวสุสานที่นี่มันแบบร่มรื่น
อ๋อ <laughs>
พี่ชอบเดินจะตายสุสาน
เขาพูดเขาพูดออกมาเยอะเลยเนี่ย
อืมร่มรื่นมากเลยเนาะบรรยากาศ พี่ชอบสุสานเก่าๆอุ้ยทำไมวันนี้แสงมันสีสวยผิดปกติล่ะ
วันนี้แดดดีมาก
แดดดีแล้วดูแสงสิ <laughs> แสงสดเวอร์
สดมากสดมากเลย
เออแล้วก็เดินดูรอบๆมีอะไร interessant อ้ามุมนี้สวยนี่ หนา
น่ะ
นี่ก็ Rathaus นะคะคุณผู้ชม Rathaus บ้านบ้านเราเรียกว่าอะไรนะศาลาว่ากลางเมืองเหรอ
ศาลากลาง
สาเมืองศาลากลางเมืองนี่ก็โรเบิร์ตชูมันเนี่ยเธอที่เจ๊เล่าให้ฟังเห็นไหมอันนี้ก็มี
คนเนี้ยเหรอ
เป็นรูปปั้นเขาเห็นไหม
อ๋อสวย
โรเบิร์ตชูมัน
อ๋อว่าเขาอยู่ที่นี
ใช่เกิดปีหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ถึงแปดห้าหก
่ อืม
สวยอินรุ่งนี่เห็นไหมเพื่อเอ่อความทรงจำเมื่อตอนที่เขามาอยู่ในเมือง Kreischa ปีหนึ่งแปดสี่เก้า
ค่ะ อ๋อ
อุ้ยแต่เขาก็อายุไม่มากนะเขาอยู่แค่สี่สิบหกเขาป่วยตายหรือเขาเป็นอะไรตายเนี่ยพี่ก็จำไม่ได้
เอ๊ะ อ๋อคนนี้
ใช่เนี่ยโรเบิร์ตชูมานก็เป็นนักกีตาร์ทวีนักดนตรีที่มีชื่อเสียง
อืม ดูเขาเนียบอยู่นะเนี่ย
ของเยอรมันคนหนึ่งนี่นะคะคุณผู้ชมดูสิสวยงาม เนาะลำทงลำธารดูสิ
ใช่
เนาะ
เจ๊ระวังลงไปเนอะ
เออ เธอไม่พูดฉันก็เดินว่าแหกเลยค่ะ
ลงไปในน้
สถานที่ต่อไปของเรา แต่มันอยู่ฝั่งนึงเดี๋ยวเราต้องข้ามสะพานตรงนู้นไป
ำตรงไหน
นี่เนี่ยลองๆเขาเรียกว่า Soldatenhöhlen ทำทำทหาร
อ๋อ เอ๊ะ จริงเหรอ
Soldatenhöhlen เนาะ
เอาแล้วไม่มีทหารมาขุดอ่ะ
มออ่ะเดี๋ยวเล่าประวัติให้ฟังเขาบอกว่า
อ่ามาเร็ว
เออมันก็ชื่อมันแต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นทหารหรอกมันเป็นแบบว่าไอ้ตึกข้างหน้าเนี่ยเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็น Stiftung เป็นองค์กรเป็นอะหลายอย่างเขาบอกว่ามันจะเป็นเขาเป็นที่ไว้เก็บของ
อ๋อ เหรอ
เก็บเก็บเสบียงเก็บอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกับทหารเออเขาบอกมันไม่เกี่ยวกับทหารแต่ก็ตั้งชื่อแบบนั้นเฉยๆ
อืม อืม อุ้ยมีคนมาดู
Soldatenhöhlen
มีคนมาเที่ยวด้วย
เออเพราะมัน interessant ไง
อ๋อดู
มันจะเป็นแบบว่ามันมันที่เขาตั้งพอพอไงเพราะเหมือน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 เป็นป้อมอะป้อมปราการทหารไว้เอาไว้อะไรอะเอาไว้หลบภัยอะ
เออ อืม
เอาเอาไว้หลบหลบภัยเขาบอกว่าแต่เขาบอกว่าไม่มีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่แบบว่าเออทหารใช้งานอะไรอย่างงี้น่ะแต่อาจจะเคยมีคนมาหลบภัยหรือเปล่าช่วงสงครามแต่เขาก็ไม่แน่ใจไง
อ๋อ อืม
เออแต่เขาบอกที่สำคัญที่ถูกต้องก็คืออีอี Stiftung ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
เออมันใช้เป็นที่เก็บเสบียงเก็บอาหารแต่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน <laughs> มันเข้าไปได้มันเข้าไปได้เออ
อาโซ มันเข้าไปได้เหรอ จริงดิ
แล้วก็ไปดูมัน interessant
อ๋อเจ๊ถ่ายเลยนะฉันไปไม่ถึง
<laughs> นี่
รองเท้าฉันไม่ดีฉันต้องไปซื้อรองเท้าก่อน
เออเดี๋ยวแหกนะระวังแหกนะคะมันชันน่ะ
<laughs> เออ ใช่ค่ะเดี๋ยวแหก
<laughs> เดี๋ยวไปไม่ถึงจุด นี่มันจะเป็นรูๆนะคะเนี่ย
เนี่ยฉันไปไหนไม่ได้เนี่ยฉันต้องอยู่อย่างนี้แล้ว
เห็นไหมคะ มันเป็นที่เก็บของเนาะแต่มัน แต่มันเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเหมือนทหารเอามาหลบภัยไงแบบโครงสร้างมันอะเนาะเขาเลยตั้งชื่อว่าเป็นเป็นถ้ำทหาร
อ๋อ
<laughs> ถลายลงไปเลยเหรอคะลงปกติก็ได้ค่ะ <laughs>
ฉันอยู่ตรงนี้ล่ะ
เจ๊
เจ๊ไปให้สุดไหนๆมาแล้วอะ
ไป โอ้ยเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวแหก
ฉันจะรอดูในคลิป
<laughs> ไม่ได้อ่ะ
อะไรอยู่ข้างในเป้า
ไม่มีมันเป็นรูเฉยๆเจ๊กลัวแหกเจ๊ไม่เอาดีกว่ามันชันเกิน
เออเจ๊ค่อยๆย่อลงมาค่ะ
เรามาเปลี่ยนรูนะคะตัวนี้ขึ้นง่ายหน่อย เออ นี่น่าเข้าหน่อยหนู นี่แหละเขาบอกว่าเจ๊ไปดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าถ้าช่วงพระอาทิตย์
อุ้ยตายห่ามาคนเดียวไม่กล้าเข้าว่ะมันมืด
เดี๋ยวก่อน ถ้าช่วงพระอาทิตย์ตกดินน่ะ มันจะเป็นสะท้อนสีแสงสีแดงเพราะหินเธอเห็นไหมหินมันจะเป็นแดงๆแล้วแล้วมันสะทบกับแสงตอนนี้บอกมันสวยมากเลยนะ
อ๋อ จริงเหรอ
เธอไปดูภาพในอินเทอร์เน็ต Google ว่า Soldatenhöhlen น่ะ แล้วแต่ภาพมันเออแล้วมันจะท้อนแสงตอนแดงตอนเย็นแล้วมันจะสวย
ร้านเป็นเฮอเลย
เห็นไหมอันนี้มันทะลุรูเมื่อกี้เห็นไหมคะ
อ๋อนะมีของด้วยเหรอ
ของอะไร
ไม่รู้อะอยู่บนผืนค่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นรากต้นไม
เอาละมันมาน่ากลัว
้ <laughs>
เจ๊ไปด้วยเกาะก่อน
ไม่ไม่มีอะไร
ป้า
ไอ้ชะนีมันทะลุรูเมื่อกี้นี่ไงแต่เราไม่ลงตรงนี้ตรงนี้น่ากลัว
อ๋อ ไม่เรากลับทางเดิมเถอะ
แต่ <laughs> เราเอาเรามุด
เราไปไม่ไหว
ดูสิ
เจ๊ไปได้เจ๊ไปเลย
ไม่ไปอุ้ยไม่เอาน่ากลัว
ไหนเจ๊สิ
โอเคพอแล้วแหละ
จริงเหรอ
ไปกลับทางเดิม
อ๋อมันชันใช่ไหม
ไป มันชันกลับทางนู้นดีกว่า
โอ้ยตายละ
อ่ะไปไป
ฉันจะแหกแล้วเนี่ย
อุ้ยค่ะ เดินมาถึงบริเวณคอกม้าเนาะ
อุ้ยมีปลา
บริษัทม้า อะไรอะ โรงเพาะม้าโรงม้าเขามาทักทายเราเนี่ยเกชตุตอัมบิเลตอุ้ยอุ้ย
จะมาจริงด้วยอ่ะ
เดี๋ยว อย่าใกล้มากเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเตะสวัสดีค่ะฮัลโหล Guten Tag นะ Alles gut <laughs> นี่นะคะเริ่มมาถึงแถวสวนบริเวณสวน สวนผลไม้แต่ไม่เห็นมีดอกเลยไม่มีดอกเลย
แอปเปิล
ไม่รู้มันยังไม่ออกหรือว่ามันออกไปแล้ว ไม่เห็นความขาวเลยนะคะเนี่ยอู้แต่ดูสวนใหญ่มากเลยดูสิ
โอ้เฮ้ย
อู้แต่ไม่มีดอกเลยเสียดายเนาะ อู้สวนอลังการ
มันยังไม่ถึงเวลา
เนาะเราคงมาเร็วเกินไปอะค่ะหรือไม่ก็มาช้า <laughs>
ไม่ถึงแล้วเจ๊
นี่ตอนนี้เราเดินมาถึงหมู่บ้านวิทเกนสดอร์ฟนะคะหมู่บ้านนี้มีอายุหกร้อยปีแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งสี่สองศูนย์นะคะ
โอ้ จริงดิ
จริงดูสิหกร้อยปีแล้ว อ่ะตอนนี้เรามาถึงตรงนี้จะเป็นสวนเชอร์รี่ของจริงแล้วนะดอกมันเพิ่งออกค่ะคุณผู้ชมมาเร็วกันนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเสียดายมากเลยนะคะคุณผู้ชมดอกมันเพิ่งจะออกอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยไม่ขาวอลังการนะคะคุณ เราก็เลยเห็นไม่เป็นอลังการดูสินี่ ดอกมันเพิ่งจะออกนิดๆหน่อยๆเนาะ
ใช่
โอ้ยเสียดายมากเลย
ยังออกเป็นดอกน้อยอยู่เลย
โอ้ถ้านางเยี่ยว โอ้ยตายแล้วดู อ๋อดูไปดูเมื่อกี้มันเยี่ยวให้ดูด้วยนะ อืมตายละ งั้นมันเยี่ยวสิน้องแก๊ปพี่เยี่ยวน่ะ
โอ้ยนางไปดูดนมแม่ แม่เยี่ยวอยู่แล้วก็แบบไปถึงจกนมแม่เฉยเลย
คุณผู้ชมดูสิคะตรงนี้น่ะอ๋อไม่มีรั้วกั้นด้วยนะถ้าดอกออกพร้อมกันที่สวยเลยนะเนี่ยดูสิ
ทำถึงจะให้เดินเลย
ขาวสะพรึงเลยเนาะ
ใช
มันกำลัง่ตูมแล้วนะคิดว่าอาทิตย์หน้าคงออกแล้วน่ะ
ตูมแล้วแน่นอนออกแน่
นั่นมีโผล่อยู่ต้นเดียวน่ะมีมีออกดอกก่อน
น่าจะแบบมาปลูกไว้ก่อนนะ
<laughs> ดูสิมันตูมแล้วเนี่ย เห็นไหม มันตูมแล้วเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่รออีกสัก
เนี่ย
อาทิตย์หนึ่งไหมเจ๊
ว้าน่าจะอาทิตย์หนึ่งมันก็จะขาวพรึบ ว้าเสียดายมากเลย
เราเรานั่งรถมาถึงเมืองนี้เลยได้ไหม
เออมาถึงตรงนี้เลย <laughs> ได้เดินแล้ว พอเห็นหมดหมดแล้ว นะตรงนี้ก็โอ้โหโอเคนะตรงนี้ดอกเยอะอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
เออตรงนี้ดอกเชอรี่เยอะอยู่
เยอะมาก เราอยู่บนเนินเขาพอดีเลยอะ
ตอนนี้ดูขาวๆอยู่เนาะ นี่นะคะคุณผู้ชม อันนี้คืออ่าคลินิกบาวาเรียนะ คลินิกชื่อดังแห่งหนึ่งของเยอรมันเลยค่ะ
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเยอรมันเลยนะ เป็นคลินิกเกี่ยวกับการบำบัด
อ๋อ
เออเขาเรียกอะไรนะบำบัดผู้ป่วยทางกายภาพ แล้วก็ผู้ป่วยทางจิต ก็จะมาบำบัดที่นี่ มีชื่อเสียงมากของเยอรมัน
อ๋อ
แล้วก็ใหญ่อันดับใหญ่ๆใหญ่ๆอันหนึ่งของเยอรมันเลย รับผู้ป่วยได้ประมาณพันคน
โอ
ใช้่ใหญ่มากแล้วสวยตรงกลางจะแบบมีสระว่ายน้ำตึกเขาจะสร้างตึก
เหมือนสปาเลยอ่ะ
ตึกสไตล์แบบว่าได้แบบมีความเป็นบาร็อกนิดๆเออสไตล์เหมือน
อืม
<laughs> วังเยอรมันสมัยก่อน
<laughs> ค่ะ
ใช่มันเหมือนสปารีสอร์ทใช่ไหม
ใช
น้องเฟิร์นเขาก็บอกเออเจเฟิร์นก็บอกว่ามันแบบตอนแรกคิดว่าเป็นสปารีสอร์ท
่ นึกว่าเข้าไปได้
ใช่เพราะมาดูฮารุฮาราแบบแต่ที่ไหนได้มันเป็นโรงพยาบาล่
อ๋อแต่จริงไม่ใช
โรงพยาบาลไว้ไว้เป็นบำบัดเนาะดังมากในบริเวณแถวซากเซนเนี่ยใครๆก็รู้จักนะคะดูสิใหญ่มาก
อืม แต่หนูไม่รู้จักนะตอนนี้แบบว่าถ้าเจ๊ไม่บอกอุ้ยตรงนั้นป้าที่เป็นสระว่ายน้ำ
<laughs> ดังมาก นี่ไงใช่ที่เป็นสระแต่เราไม่ค่อยเห็นมันจะมีเป็นกระโจมเป็นศาลานะ มันจะมีสระว่ายน้ำมีนู่นมีนี่ครบวงจร
โอ้
บางคนก็อาจจะบำบัดแอลกอฮอล์บำบัดเหล้าบำบัดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อ๋อ
ครบวงจรนะคะบำบัดกายภาพบำบัดโรคจิตนู่นนี่นั่นเนาะ มัน
ยาเสพติดอะไรอย่างนี้
มันก็เลยต้องมาจ้ายาเสพติดทุกอย่างมันก็ต้องต้องอยู่ข้างนอกนะเพื่อความเป็นธรรมชาติพวกสถานที่บำบัดอะนะ
โอ้ย
สวยงามเนี่ยข้างในมันจะฮารุฮาราสไตล์สไตล์วังเลยนะ
อืม
อืม
พื้นที่เขากว้างมากเลย
ใช่ หรูหรูฮารามาก มาอยู่ไหมล่ะ
ไม่เอา
น่าอยู่นะ
ไม่เอาเจ๊
พี่ก็อยากมาเป็นพี่บอกฉันไม่ไม่ฉันก็ผู้ป่วยทางจิตฉันเครียดฉันอยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็มันน่าอยู่นะเธอ
เอามาถึงข้างหน้าแล้ว
นี่ก็เดินเสร็จแล้วนะคะเดินป่าเราประมาณสองชั่วโมงครึ่งเนาะสองชั่วโมงตอนนี้จะไปหาไอศครีมกินกัน
ใช่ ใช่ค่ะ เย้
เออเรามาร้านนี้ร้านอะไรเนี่ยชื่อว่าไอซ์คาเฟ่ไคชา
เอ้ยมันเป็น hotel
มันเป็น hotel ด้ว
อุ้ยมีคนนั่งข้างนอก
ย เออแล้วหน้าตรงนี้นี่แหละ ดูสิ หน้านี้นะคะไอติมได้แล้วนะคะ อ่า โอเค อร่อยไหมคะไอศครีม
อร่อยค่ะ
ค่ะวันนี้เดินป่าเป็นไงก็ถือว่าโอเคนะ
โอเค
ไม่ไม่ถือว่าหนักมากเนาะสองชั่วโมงกว่าๆ
สองชั่วโมงครึ่ง
อืม ผิดหวังตรงที่ไม่ค่อยมีดอกดอกไม้เยอะๆเนาะ
อืมแต่ตอนแรกทางถนนมันเดินยากนิดนึงเพราะรถมันเต็มตีน
อืม เอออีกช่วงหนึ่งเนาะอีกช่วงมาเนาะถนนตรงนั้นเดินยากตรงนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยฟินเท่าไหร่
อืม
แต่ตอนเริ่มทริปเลิศอยู่นะพาไปดูทงดูถ้ำนู่นนี่นั่นน่ะ
ใช่ ตอนเดินริมริมริมแม่น้ำน่ะดีเนาะตอนเช้าน่ะ
เออเออ เออ อ่างั้นโอเคงั้นไม่ได้ลาคุณผู้ชมเลยละกันเนาะ นะอาจจะเจอเจเฟิร์นอีกใหม่คลิปคลิปอื่นๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
เจอกันอีกค่ะบ๊ายบาย
ย